นะครับเสร็จจากภารกิจท่านแล้วก็เชิญด้านนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาทำบุญนะคะอยู่ที่
จุดบริการรถสองแถวนะครับ
วัด
มโนรม
มโนรมนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราต้องจอดรถไปข้างล่างนะคะ
ที่ไหน
อยู่ที่มุกดาหารนะคะ แล้วก็เราจะต้องไปขึ้นรถสองแถวนะคะ เราก็จะเฝ้าๆหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะทันสองแถวนะคะ ทุกคนมาแล้ว มานี่
เชิญเลยนะครับสำหรับค่าบริการรถขึ้นเขาเราก็หยอดตู้ทำบุญบริจาค
มานี่ค่าบริการนะคะ เราก็จะค่าบริการ
ช่วยค่าน้ำมันรถบำรุงวัดนะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับก็ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเชิญนะครับ
แล้วเราก็จะนั่งสองแถวนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะขึ้นไปบน
อ๋อครับครับ
วัดนะคะ
4 โมงประมาณว่าขึ้น4 โมงนะครับเนาะ
พี่น้องถาเบิ้งเด้อ
เอาประมาณขึ้นบ่ายโมงนะครับ
พี่น้องถาเบิ้งบรรยากาศตอนขึ้นเขาเลย
สูงเท่าไหร่ ชอบลงไปไหว้พระก่อนแล้วก็จะไปองค์ปู่
วัดภาวนาออกพรรษาของ
ถึงแล้ว
สงฆ์
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
จำพรรษาครบถ้วนกันมาตลอดทั้ง 3 เดือน
วัดภูมโน รมเดี๋ยวนะ
โดยเฉพาะที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม
เราก็จะไปไหว้พระก่อนแล้วเขาจะไปหาปู่
ก็มีพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาจำนวน8รูป สามเณร13รูป ก็ ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าจะน้อยเนาะก็ปกติบางปีนี้สามเณร20รูป
เพิ่นเฮ็ดแล้วหมดแล้วเนาะ
ปีก็30 รูปเพราะว่าวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนี้ก็ถือว่า
มันเสร็จหมดแล้วมั้งเนี่ย ตอนมาตอนนั้นยังไม่เสร็จเลย
เป็นนักเรียน
2 ปีได้แล้วมั้ง เนาะ
แผนกปริยัติแผนกบาลีนักธรรม
2 ปี
คณะญาติโยมที่เดินทางขึ้นมาถึงยังบริเวณวัดได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะขอพรก็อยากให้คณะญาติโยมได้มากราบไหว้ขอพรตรงจุดบริเวณพระธาตุภูมโนรมรอยพระพุทธบาทและพระอังคารเพ็ญถือว่า
อันนี้บอกเอาซ้ำนี่บอก
ตอนที่เรามา
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของทางวัด
มันยังไม่ได้ เหมือนมีแค่ฐานเนาะ ตอนที่เรามา ไม่กับพี่ยังไม่ได้
ไปนั่ง
เราจะไปไหนคะเฮีย
นี่ไง องค์ปู่ องค์ปู่ ชื่อมันยาวๆดอก อัน มีประวัติเพิ่น พญาศรีมุกดา มหามุ นี นิลปานนาคราช พญาศรีมุกดามหามุนี นินปานนาคราชใช่ไหม อากาศดีมากเลยจ้ะ แบบบ่ฮ้อนเนาะ พอดีพอดี ไปเล่นน้ำเลย
อากาศดีแห้งค่ะทุกคน อากาศคือไม่ร้อนเลย
ผู้ใดซักปักลาบ
เอาไปนี่ก็ต้องผ่านอีกเด้
ก็ต้องขอให้ อู้ตอนนั้นอ่ะ ทางเดินมาแบบทางเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้พี่น้อง เป็นทางไปน้ำภูนี่ล่ะ อันนี้เพิ่นยังมีเสริมปูน
ปะเฮาไปเก็บเห็ดปะ
เสริมปูนเสริมหยัง
เฮาไปเก็บเห็ด
บ่
นี่เฮาไปหาเห็ด มันมีเห็ดปะเนี่ย มีเห็ดบ่นี่
ไม่ค้ำไว้ ดูจากรอยการเอาไม้ค้ำนะ คนมาหลาย
อยากไปเก็บเห็ด
มันบ่มีดอก
แต่ก่อนนั่นมากับเฮียแล้วนะคะที่พี่น้องเที่ยหนึ่งมาตั้งแต่สมัยอัน
น่าจะ2-3 ปีที่แล้ว
จีบกันใหม่ๆพุ่นล่ะ ตั้งแต่สมัย
ตอนนั้นข่อยก็จ่อยๆดอก
มาตั้งแต่สมัยพุ่น
ตอนนี้ดิ
ถ้าแม่พี่น้องเห็นสิมีรูปหนึ่งอยู่บ้านนะคะ พี่น้องคะจะมีหนึ่งรูปที่อยู่บ้านที่ถ่ายด้วยกันตอนที่มาวันนั้นนะคะ
อันนี้เพิ่นเสริมปูนเห็นปะ อันนี้คือเสริมปูน ตอนแรกเราก็เดินผ่านดินแบบนี้แหละ
บ่ได้หยังกินน้อเนี่ยเนาะ ยัง
ก็ทำสวยๆ
เพราะว่าตอนที่มาตอนนั้นนะคะ ก็ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จดี
ก็ย่างผ่านขี้ดินภูแหมขี้ดินภู แล้วก็ขูดหินสินะ ก็ได้อย่างกินน้อจ้า อันนี้จะมา อันบูชาขันหมักเบงพี่น้อง ขันหมักเบง จ่ายตามกำลังศรัทธา
ตามกำลังศรัทธา สาธุ
อ่ะอันนี้เอาเผื่อแอดมินเราด้วยค่ะ
แอดมินด้วย เอานี่ให้แอดมิน
เขียนที่โต๊ะเลยค่ะ ผ้าแดง
เขียนลงชื่อ
เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ลงในผ้าแดงนะคะ
ที่ที่นี่มาแม่
จะขอให้ตัวเองพ่อแม่พี่น้องคนที่เรารักได้หมดค่ะ ที่โต๊ะมีปากกาให้เลย
ที่โต๊ะค่ะที่โต๊ะ
อ่ะว่าเอาใส่มัน
บุญกฐินของวัดค่ะ
ต่อยอดผักป้าพี่น้องสา
กระถินจากกระถิน
โอ้ต่อยอดกฐิน สาธุ โอ้ได้หยังกินน้อยเนาะ ได้หยังกินน้อผู้ค่ะ
เพิ่นเห็นลาบปลาดุก
โอ้เพิ่นเฮ็ดลาบปลาดุกพี่น้อง
ต้มปลา
เพิ่นกำลังฝักลาบปลาดุกอยู่
ทอด ค่ะก็ดีไปใส่ผ้าฉันก็ได้
โอ้จ้ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดลาบปลาดุก เฮาก็สิเขียนชื่อถ้าพี่น้องสังเกตนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือมีด้ายแดงนะคะ มี
ผ้าแดง
ผ้าแดงนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเป็น
ข้าพเจ้า นางสาวลักษิกาเคนหาราช
ให้แล้วแล้วกัน
ขอ ที่ ผลบุญบุญกุศล กุศลนี้ เจ้ากรรมนายเวร สาธุ
ไม่วิ่งนะครับ
จงได้มาเกินมาทำ
เดี๋ยวสะดุดหินจะล้มครับ ไม่วิ่งนะคะ ค่อยๆเดิน เดี๋ยวคุณจะสะดุดหิน
ชอบแบบนี้แหละพี่น้องแบบคนบ่หลายจั่งซี้นะคนบ่หลายแล้วแบบ เวลาที่เราไหว้หรือเวลาที่เราเฮ็ดหยังเนี่ย
เราจะมีสมาธิ
มันสิมีสมาธิแล้วก็มันจะรู้สึกแบบ
มันไม่วุ่นวาย
อืม
ไม่วิ่งนะคะ เดินเอานะคะ เดี๋ยวคุณจะล้มนะคะ
ขอให้ กิจการ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้วงหมอลำซิ่ง หมอลำ ซิ่ง ร่วมสมัย โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย ค่ะรับบุญ
เชิญเลยค่ะ
บอกเพื่อนหลายเลย เอามันครบรถ เบิดสุดกระดาษพี่น้อง
ตามศรัทธาเลยค่ะหย่อนตู้เลยค่ะ
ยาว เขียนยาวไปสุดกระดาษ
อธิษฐานมีผ้าแดงนะคะให้เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่คำอธิษฐานขอพรของเราจะขอให้ตัวเองพ่อแม่พี่น้องลูกหลานคนที่เรารักได้หมด
สองแผ่นต่อกัน <laughs> ยาวเลย
พี่เจ้ามีปากกาให้นะคะ
คำขอ
ไปข้างหน้าก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปติดกันแล้วเราไปไหว้ก่อนปะ
หาอีหนูก่อน
ถ้ามีเวลาก็ให้ไปลอดองค์ปู่ก่อนนะคะ
เขาก็สิไปลอดนะคะ พี่น้องคะลอด ไปทองเพิ่นนะคะ พี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันสิมีจักหลอดนะคะ พี่น้อง
เราต้องเดินระมัดระวังนะลูก
ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก
เดินระมัดระวังนะเพราะเป็นหัวเขาแตกหรอบ่บ่าไปไปเดินเดินเดิน ลอดท้อง
หลอดไปเด็กตาหางเลยนะคะ
ไปจากหางเลยมามามาอ้อมหางลูกอ้อมหาง
เดี๋ยวพี่น้องก็ตั้งจิตอธิษฐานตามความเชื่อของเขาเข้ามาไหว้ปู่ศรีมุกดาเห็นปะ ลูกไว้ ลักษณะนี้นั้น
นี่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 พี่เขาจะมาลอดท้องแล้วนี่ถอยถอยถอย ให้พี่เขาลอดก่อน เราเดินอ้อมหางก่อนปะอ้อมหางก็จะไม่ ระวังนะมันจะตามก้อนหินเนี่ยหินนี่มัน ตะปุ่มตะ
ระวังแล้วเมื่อกี้เพลงเตะแล้วเนี่ย
อันนี้ก็คือหลอดชุดที่สอง เพื่อปกป้องรักษาจากภัยพร คือที่มาเรียนสุขี เดี๋ยวจะไปได้ จะไปกัน เอาเธอคือบอลอดแล้วหรอบ่โอ้หลอดแล้วเนาะ
เอา ตลอดมาน้ำกัน
อ่ะขึ้นมา จ้องจุดบ่ อันนี้ จุดที่5เพื่อพลานามัยไร้โลคา
การไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ
อันนี้จุดที่6ช่องที่6คือ เพื่อหน้าที่การงานและชีวิตที่รุ่งเรืองสาธุ
นี่นี่นี่ นี่ แม่นบ่บ่แม่น
ตลอดนะพี่
ใช่ ใช่ อันนี้6 7ไปนู่น
พี่เด้ ในเก็บ
ข้างในค่ะ
เอามันคือชิยอนไป
ไม่เดินเข้าตรงนี้
ไม่คือยอดออกจากเพิ่น
ไปได้เหรอเขาว่า คือเห็นเสียก
ใช่
ตันไว้อยู่
เออ ได้ไหมเอาไปนี่ละ นี่คือจุดที่7เลยพี่น้อง
เออนี่เดียวจุดที่7
เพื่อเงินเนืองนองทองไหลมาสา
สาธุ
ป่าก็ไปจุดธูปแล้วก็ไปผูกผ้าแดง ขออธิษฐาน
งั้นเราสิมาเที่ยวนะคะพี่น้องค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือกาดอย่าตกนะคะทุกคน
จ้าตุ้มปิด
ใส่แมสนะคะไปถึงรถแล้วก็เจลล้างมือนะคะนู่นที่รัก
ถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนครบก็เถอะ
ใช่
แกจะตก
นี่
ให้เขาถ่ายก่อนเอาเลยมาถ่ายรูปกับ
เอาลงมาเนาะมาถ่ายรูป พี่หันหน้าพ่อลูก
ของอ้วน
ไม่ได้ถ่ายเลย
นี่
ถ่ายเลยติเมื่อกี้
ของคุณอ้วนตึงนะคะทุกคน
รูปครอบครัวอีไปเซ็นล่ะ
เราก็จะ ผูกร่วมกันกับแกเลยนะคะ เพื่อ ที่เราจะได้เป็นคู่ครองกันตลอดไป นี่
ปีรูปครอบครัวนึงรูปนึงเร็ว
เฮียบอกว่าผูกใส่กับผูกโลด
รักกูหลงกูรักกูหลงกู
มานี่มานี่
เสร็จแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวให้แอดมิน ผูก
ขอยอด 4,000 บาทได้ไหม ยังไปรูปหน้ารูปตาจะผู้ใดรูปแน่ยังบ่ล้างมืออยู่ เสร็จจากนี้เราก็จะล่องไปทางนครพนมนะพี่น้องนะเราจะไปทางนครพนมถิ่นผู้ไทย ถิ่น
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นไหม
นครพนม เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเชื่อขอเชื่อคำน้อง สาวนคร ว่าจังได
อันนี้เข้ามายังก่อนเที่ยวที่ มุกดาหารถ้าต้องลองเพลงมุกดาหารดิ กลับจากงาน
กลับจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเฮียที่มุกดาหาร
คุยกับน้องตั้งนาน
คุยกับน้องตั้งนาน
เพียงแค่ผ่าน
ไปเข้ากลับไปแล้วพี่น้องไปซ้ำนี่ละ ไปซ้ำสามคนเอา เราก็จะไปเรื่อยๆไปแบบไม่รีบ
EP นี้เป็นนะคะ EP นี้เป็นทริปที่ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะทุกคน เป็นทริปที่ไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมอีหยังเลยนะคะพี่น้องคะ
สตาร์ทรถกับปะเราไปไหว้ปู่ พี่น้อง
ใช่ค่ะสตาร์ทรถขึ้นก็คือแบบว่าปะเข้าไปไหว้ปู่พาเสียผาก็คือตามที่มีอยู่ในรถเลยนะคะทุกคน
ถ้าตั้งใจมันจะไม่ได้มาจ้ะ
เพราะว่าตอนแรกนะคะ ตั้งใจว่าจะมาแต่ก็ไม่ได้มาสักทีนะคะก็เลยเอาแบบไม่ตั้งใจก็เลยได้มานะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ แนะนำเลยนะคะสำหรับทุกคนที่อยากมาเที่ยวนะคะมุกดาหารนะคะวัดอะไรนะป๊า วัดภูมโนรมนะคะ
ใช่วัดภูมโนรม
วัดภูมโนรมนะคะแนะนำพี่น้องสุผู้สุคนเลยนะคะพี่น้องค่ะ
ลองหันไปทางนู้น
ลองหันกลับไปนะคะ ไปเราไปถ่ายยืนถ่ายตรงนั้นเลย จะได้ทำปกไง
มันมองไม่
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ กลับจากวัดป่าภูมโนรม หัวใจน้องเฮียที่มุกดาหาร คุยกับน้องตั้งนาน
อ๋อ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอาบุญมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วกันค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย เอาคือบอกอย่างนี้